มาดูน้องกู๊ดชัญญา พานเฟืองนะครับว่าย รายการธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้วันที่สองธันวาคมหกห้านะครับ ผีเสื้อหนึ่งร้อยเมตรนะครับน้องกู๊ดอยู่ลู่ที่สี่นะครับ heat นี้มีนักกีฬาตัวเต็งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ลู่ที่หนึ่งก็มาจากทหารอากาศนะครับลู่ที่สองเป็นเอลต้านะครับลู่ที่สามเป็นบ้านสมเด็จอีกคนนะครับเป็นน้องอบอุ่นนะครับลู่ที่สี่เป็นน้องกู๊ดชัญญานะครับลู่ที่ห้าเป็นของว่ายน้ำอุบลนะครับ ลู่ที่หกเป็นของอัสสัมชัญศรีราชาลู่ที่เจ็ดเป็นของสปรินต์นะครับลู่ที่แปดเป็นของสติงเลย์นะครับมาดูนะครับว่าวันนี้น้องกู๊ดจะว่ายยังไงนะครับผีเสื้อร้อยนะครับ มาดูกันนะครับมาชมกันนะครับฟรีหนึ่งร้อยนะครับเออผีเสื้อหนึ่งร้อยนะครับของน้องกู๊ดชัญญาอยู่ลู่ที่สี่ลู่กลางนะครับ ว่าจะทำเวลาเท่าไหร่นะครับ ทำเวลาไว้ครั้งล่าสุดอยู่ที่หนึ่งนาทีสิบหกนะครับวันนี้จะทำเวลาเท่าไหร่ความแข็งแกร่งของน้องกู๊ดจะเป็นยังไงเมื่อเช้าว่ายฟรีสไตล์แปดร้อยเมตรนะครับ ได้เหรียญทองไปแล้วหนึ่งรายการนะครับทำสถิติไว้เป็นของตัวเองแล้วนะครับสำหรับรายการนี้นะครับว่ายดีมากนะครับเมื่อเช้า ลองดูนะครับว่าพลังน้องกู๊ดจะเป็นยังไงผีเสื้อร้อยต้องใช้กำลังเยอะนะครับ มาชมกันนะครับ ขึ้นแท่นแล้วนะครับ จับตามองนะครับ ตัวเต็งทั้งนั้นนะครับมืออันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะครับ มืออันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่คือพูดง่ายๆว่า heat นี้เป็น heat dream team เลยนะครับของรุ่นเก้าขวบนะครับ ไปแล้วครับ ดูนะครับว่าน้องกุ๊ดจะว่ายยังไงนะครับ ไปแล้วครับ ดึงแล้วครับ มาแล้วครับน้องกู๊ดขึ้นนำมาเรื่อมๆครับน้องกู๊ดขึ้นนำมาเรื่อมๆครับ น้องกู๊ดขึ้นนำมาเรื่อมๆครับ ขึ้นนำมาเรื่อมๆครับขึ้นนำมาเรื่อมๆ ขึ้นนำมาแล้วครับ อีกห้าสิบเมตรนะครับอันนี้เป็นห้าสิบเมตรแรกนะครับน้องกู๊ดขึ้นนำไปแล้ว ตอนนี้กำลังขึ้นนำไปนะครับลูกที่สี่ลูกกลางนะครับ นำไปแล้วครับ ขึ้นนำไปครับ ขึ้นนำไปครับแรงยังเหลือครับแรงยังเหลือเฟือเปิดอยู่ที่เท่าไหร่เปิดห้าสิบเมตรอยู่ที่สามสิบสี่ครับ กลับตัวแล้วครับกลับตัวเป็นคนแรกครับดึงน้ำหนักๆต่อเนื่องครับเตะขาหนักๆดึงหนักเตะหนักครับ ดูสิครับกำลังน้องกู๊ดจะเป็นยังไงครับ หลังจากที่ซ้อมเองมาระยะหนึ่ง มาครับมาครับสวยครับดึงทำลายสถิติตัวเองไหมครับสถิติรายการไม่ต้องพูดถึงครับสถิติตัวเองเท่านั้นทำลายสถิติตัวเองได้เมื่อไหร่สถิติรายการทำลายแน่นอนครับนำห่างเลยครับนำห่างแล้วครับ ห่างไปแล้วครับ นำห่างแล้วครับ นำห่างไปแล้วครับดึงหนักเตะหนักเหมือนเดิมครับ ดีครับดีน้องกู๊ดดี สวยมากครับนำห่างไปเลยครับนำห่างไปเลยน้องกู๊ดนะครับน้องกู๊ดชัญญา พานเฟืองนะครับเข้าไปแล้วครับจำชื่อนี้ไว้ดีหนึ่งสิบสามครับน้องกู๊ดทำได้จริงๆครับ หนึ่งสิบสามนะครับก่อนหน้านี้น้องกู๊ดบอกว่าจะทำหนึ่งสิบสามนะครับจะทำลายของตัวเองครับทำไปแล้วครับหนึ่งสิบสามครับเป็นไปได้ครับเด็กเก้าขวบทำลายสถิติเป็นหนึ่งสิบสามครับ